คุณแม่มันจะไม่ซับซ้อนเหมือนละครใช่ไหมคุณแม่สงครามสมรสเนี่ยคุณแม่ เออ ขนาดนั้นไหม
ขออนุญาตไม่ตอบก่อนละกัน ตอนนี้คิดว่าไหว แต่ก็ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้าง
มันจะมีความยุ่งยากไหมขั้นตอนการจัดการ
ก็ดูท่าทางอาจจะมีค่ะ
มันจะยุ่งยากเหมือน
ตอบเยอะเกินไปแล้วไม่เอา
มันจะยุ่งยากเหมือนเคสที่เป็นข่าวอยู่ไหม
ของเป้ยน่าจะยุ่งยากกว่า
ว้าย
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วคือต้องขออนุญาตพี่ๆเพราะว่าจริงๆอ่ะเป้ยมีโอกาสเจอพี่ๆบ่อยมากช่วงนี้เพราะว่าเราไปงานอะไรเงี้ยงั้นกลายเป็นว่าคือเป้ยอ่ะได้สัมภาษณ์อยู่คนเดียว
อ่า
และอีกฝั่งไม่ได้พูดอะไรเลยเป้ยมองว่ามันค่อนข้างจะไม่แฟร์ฉะนั้นยังไงก็ตามแต่คือ เป้ยว่าที่สุดแล้วเรื่องในบ้านก็อยากจะจัดการกันในบ้านนะคะ ต้องขอโทษพี่ๆในเรื่องบางเรื่องที่อาจจะไม่สะดวกตอบจริงๆ คือเรื่องกังวลขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนแล้วกันให้ทุกอย่างมันแบบโอเคก่อนแล้ว
เป็นขั้นตอนหลังบ้าน
ใช่ขอจัดการกันภายในบ้านดีกว่าค่ะ คือสำหรับเป้ยเป้ยโอเคสักพักใหญ่แล้วค่ะ แปลกใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็เขาก็แวะมาส่งกำลังใจให้เราแหละ ตกใจเพราะว่า ไม่ได้คุยกันนานมาก ก็จู่ๆก็ส่งข้อความมาให้ว่า ให้กำลังใจสู้ๆประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณด้วยสำหรับน้ำใจนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ แต่ก็แอบตกใจนิดนึง
ได้ตอบอะไร
ปรับตัวไม่ทัน
ได้ตอบอะไรเขาไหมคะ
ได้ตอบอะไรเขากลับไปไหม
ตอบค่ะ ก็ถามเขาค่ะ ถามเขาว่า นึกไงถึงส่งข้อความมา ก่อนหน้าแต่งงานก็ไม่ได้คุยนานมากค่ะ ตั้งแต่ คือโอ้นานมากแล้วค่ะเขาก็บอกว่า เหมือนเขาก็มีลงในไอจีอะคือเขาเขียนค่อนข้างจะยาวอะค่ะ
ใช่ใช่
ซึ่งก้อยก็งงๆนิดนึง แต่ก็ขอบคุณค่ะสำหรับกำลังใจ ตอนนี้คือใครส่งกำลังใจมาให้ก็ดีใจหมดแหละ คือความรู้สึกอะมันก้อยว่าทุกคนแหละเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดมีคนหวังดีแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อะมันเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงอะที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่นใจจังดีใจจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
แต่ท่ามกลาง
ขออนุญาตไม่ตอบก่อน
เรื่องวุ่นวายเราก็ยังมีเรื่องชื่นใจอยู่ลูกเรา
แล้วก็มีเรื่องดีใจลูกชายเพิ่งได้เหรียญทองอะไรนะคะแข่งกีฬา
โอ้
เอ
อะไรนะเออ
อ อันเนี้ยพูดเรื่องนี้เนี่ย
พูดเลย
ก็พี่โปรดเพิ่งได้เหรียญทอง2เหรียญทองจากการแข่งวิ่งค่ะ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ปลื้มมากๆ คือเรามีความรู้สึกว่า ตอนนี้พี่โปรดได้กีฬาแทบจะทุกอย่างแล้วอะ ดนตรีก็ได้ ก็เราคนเป็นแม่เนาะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจอะค่ะ คืออะไรที่รู้ว่าชอบอะเป้ยพยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมอยู่แล้ว ลูกอยากไปเรียนนู่นลูกอยากทำนี่เป้ยจัดการ support ทุกอย่างเท่าที่เป้ยจะทำได้อะค่ะ จู่ๆก็เป็นสายกีฬาคือได้กีฬาทุกอย่างเราก็เป็นนักดนตรีด้วย
อุ้ยชื่นใจแทนแม่เนาะ
โตมาใครอยากจีบก็ส่งเบอร์มานะคะ
อย่างนี้แม่ต้องเลือกเยอะหน่อยแล้วแหละ
เดี๋ยวแม่จะสกรีน
เออ
ลูกชอบใครเป้ยก็ชอบคนนั้นค่ะ
ใช่